สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านครับ ทำอย่างไรให้ทุเรียน แตกใบออกมาใบยาวแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะครับ ตามผมมาครับ อันดับแรกนะครับ พ่นแมลงให้อยู่นะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องแมลงนะครับ เก็บแมลงอยู่แล้วนะครับ แตกใบดาบนะครับ เริ่มแตกใบดาบแบบนี้ เริ่มแตกใบดาบแบบนี้นะครับ พ่นสาหร่ายอะมิโนจิปเข้าไป หนึ่งครั้งนะครับ หรือสองครั้งก็ได้ครับ ฉีดพ่นไปเพื่อขยายใบดาบนะครับ ให้ยาวนะครับ ยิ่งยาวมากเท่าไหร่นะครับ ใบก็จะใหญ่มากแค่นั้นนะครับ ดูครับ นี่คือใบดาบยาวนะครับ ใบดาบยาวนะครับ เมื่อกลางออกใบก็จะใหญ่ครับ สาหร่ายอะมิโนจิปนะครับ ห้ามใส่ปุ๋ย หรือใส่แมกนีเซียมนะครับ ถ้าใส่แมกนีเซียมเข้าไปนะครับ ใบจะเล็กนะครับ ไม่ยาวและไม่ยาวและใหญ่แบบนี้นะครับ ทำง่ายครับ เมื่อใบกลางเต็มที่ก็พ่นธาตุรองธาตุเสริมเข้าไปนะครับ นี่ครับ เมื่อใบกลางแบบนี้นะครับ มีลักษณะเอามือจับนะครับ มันจะเหนียวนะครับ ช่วงนี้นะครับ เขายังสังเคราะห์แสงเองไม่ได้นะครับ ก็สามารถพ่นธาตุรองธาตุเสริมแล้วก็สาหร่ายอะมิโนบวกเข้าไปครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งจนใบแก่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ใบทุเรียนที่มีคุณภาพนะครับ มันเงา แล้วก็ใบหนา แมลงไม่กินแล้วก็ใบยาวใหญ่ครับ มาดูต้นนี้ครับ นี่ครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่ผมบอกก็จะได้ใบทุเรียนที่ดำเงามันวาว แล้วก็ไร้แมลงรบกวนแบบนี้ครับ ครับ นี่ครับ สาหร่ายอะมิโน บวกธาตุรองธาตุเสริมครับ อาจจะมีจิ๊บด้วยนะครับ สวัสดีครับ